นีเวีย Extra White Firm and Smooth นะครับ เป็นโลชั่นแบบ Deep White Essence วิตามินซี 40 เท่านะครับ และคอลลาเจน booster และด้านหลังก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ ครับกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ปกติราคา 250 นะครับ ตอนนี้ลดราคานะครับ เหลือเพียงขวดละ 125 นะครับ หรือซื้อ 1 แถม 1 นั่นเองครับ กับ NIVEA Extra White Firm and Smooth นะครับ ตัวนี้เลยครับ ใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์ที่โพสต์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะมีครีมสำหรับ 1 ขวดนะครับ ขวด 125 บาท โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ และชุดซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด 2 ขวดนะครับ รวมเป็น 1,200 มิลลิลิตรนะครับ ในราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เอามาใช้งานง่ายนะครับ เป็นฝาแบบปั๊มแบบนี้ครับ มาดูเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อครีมเป็นสีขาวและข้นนะครับ แบบนี้เลยครับ